สิบสี่ พฤษภาคมนี้เข้าคูหากาเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศเบอร์เจ็ดเบอร์เดียวกาไปเลยพี่น้อง สิบสี่ พฤษภาคมนี้อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกอ๋อมสกาวใจพูนสวัสดิ์พรรคเพื่อไทยเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์เดียวเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเอกราชเนตรดีพรรคก้าวไกลผู้สมัครสสจังหวัดฉะเชิงเทราเขตสามประกอบด้วยอำเภอท่าตะเกียบอำเภอสนามชัยเขตและอำเภอพนมสารคาม อย่าลืม สิบสี่ พฤษภาคมนี้จำให้แม่น สิบสี่ พฤษภากาเบอร์สิบสี่ สิบสี่ พฤษภากาเบอร์สิบสี่บอสอริทัศน์ชาติอริยพงศ์พรรคชาติไทยพัฒนา
เลือกสายันนิราชหยุดความผิดพลาดต้องกาเบอร์สี่
สิบสี่ พฤษภาคมนี้เข้าคูหากาเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่สายันนิราชพรรคพลังประชารัฐรัฐรัฐ
พึ่งได้ ช่วยด้วยใจสายันเบอร์สี่